djsr.com.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube เบญจพร Channel นะคะ ตอนนี้ทำให้มีผู้ติดตาม 5,000 กว่าคนแล้วนะคะ คือหนูตื่นเต้นมากนะคะ หนูดีใจมาก คือแบบหนูไม่เคย คือไม่เคยไม่คิดว่าจะมีคนติดตามหนูเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็แบบส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาแบบให้กำลังใจนะคะ แบบทำต่อไปนะเป็นกำลังใจให้อย่างเงี้ย ก็ล่าสุดก็มีคนหนึ่งเข้ามาบอกว่าเป็น FC นะครับอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก <laughs> รู้สึกดีค่ะ รู้สึกตื่นเต้นด้วยค่ะน้ำตาไหลโอ้ร้องไห้ฟังเพลงก่อนค่ะ
The night, the stars shine above me. He's been gone for some time, but I know I truly love him. And I'm singing a song, hoping my heart goes sha la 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 la, sha la la in the morning.
ก็ตอนนี้นะคะเบญจพร Channel นะคะ ก็ดำเนินการต่อเรื่อยๆนะคะ ก็หนูก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนนะคะ คืออยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะคะ คือแบบบางทีเรากลับมาอยู่คนเดียวใช่ไหมเราก็ความรู้สึกแบบเหงาจังเงียบจังหรือว่านี่แบบเราเสียใจอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนก็มาเปิดดูช่อง YouTube หนูก็บอกว่า พี่ทำให้หนูมีเสียงหัวเราะทำให้หนูยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจนะคะ รู้สึกตื่นเต้น ฟังเพลงต่อค่ะ ร้องไห้
Sha la la in the sunshine.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้หนู คือมีเข้ามาทุกวันเลยค่ะกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น คือแบบ มันเป็นความรู้สึกที่แบบทำให้หนูรู้ว่าหนูมีตัวตนอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่หนูพยายามทำมามันไม่สูญเปล่านะคะ หนูก็คือจุดประสงค์ก็คืออยากทำให้ทุกคนมีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะนะคะ เพราะว่า ก็ <coughs> ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมาก ก็รู้สึกดีใจค่ะ ต่อให้ รู้สึกแบบว่าจะดูเป็นคนสนุกสนานแค่ไหนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดอ่อน มันก็มีอยู่แล้วนะคะ ก็ คือแบบ โอ๊ยได้เวลามาขอบคุณ <laughs> คือแบบ หนูเป็นคนที่แบบ เซนซิทีฟกับความรู้สึก <laughs> คือหนูตื่นเต้นจริงๆค่ะ หนูพูดไม่ถูก <laughs> ตื่นเต้นมาก คือแบบความรู้สึกตอนเนี้ยค่ะ มันแบบว่า ทำให้หนูรู้ว่าหนูมีตัวตนจริงๆ แบบว่าความพยายามที่หนูอยากเป็นผู้สร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้ม มาถึงวันนี้ก็ มันทำให้หนูรู้สึกว่า ก็พอมีความสุขไปด้วยค่ะ กับคนที่แบบเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในชีวิต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ จะอยู่เป็นกำลังใจให้กันตลอดไป ขอบคุณทุกคนที่รักเบญจพร Channel ค่ะ โอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ดีใจนะคะ ดีใจจริงๆ ดีใจสุดๆเลยที่เบญจพร Channel เติบโตขึ้นมาได้นะคะ ก็เพราะว่า กำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาให้ นะคะ ก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เข้ามาดูช่องหนูเข้ามา ให้กำลังใจนะคะ หนูก็ ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> ฟังเพลงต่อ ไม่พูดเยอะค่ะ ยิ่งพูดก็ยิ่งร้องไห้ เพราะว่า หนูเซนซิทีฟกับความรู้สึกจริงๆ มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากค่ะ <laughs> ตลก ความพยายาม เพลง เอาเคยมาฝากนะคะ
น้ำท่วมปากใต้ทางนารายจมหมดเพียบ้านนองรันทดน้ำท่วมตัวหมดบ้านพัง ทนโยไม่ไหวขึ้นรถไฟไม่เสียตังค์นึกถึงพี่พอมีหวังเดินทางเข้ากรุงมุ่งงานหนัก น้อง จนพี่เฮ้ยมีแต่เคยมาฝากน้ำมันท่วมลำบากไม่มีไรฝากพี่เลย จังหวัดนครอำเภอร้อนจมเม็ดเลยตอนยังไม่มีพี่เฮ้ยมีแต่เคยมาให้พี่ชาย
แม่น้องแกซ้อนว่าเคยร้อนร้อยดี
แม่ น้องแกสอนว่าเคยร้อนร้อยดีอยากให้พี่ลองสักทีว่าเคยร้อนดีจริงมา หูจีมีแต่เคยมาฝากแม่ให้เคยน้องมาไม่มาตั้งใจมาฝากนุ่มเมืองนคร พี่
ค่ะก็อย่าลืมบ้าบ้าบอบอคนนี้นานๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูหนูที่เมตตาหนูที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาดูช่อง YouTube ของหนูนะคะเบญจพร Channel ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจากใจค่ะ รักทุกคนเหมือนกันนะคะ